หยุดก่อนอีจัน โหอีชะลูด มึงเป็นใคร มึงเดินตามกูมาทำไม
จำใส่กระโหลกบางๆของมึงเลยนะ กูชื่อแพนเค้ก อยากฟังสโลแกนกูไหม
แล้วแต่มึง
เรดอย่างสงบ ตบเมื่อจำเป็น ตอแหลอย่างเยือกเย็น เพราะกูเป็นไฮโซ
อ่ะตามกูบ้าง
เชิญ
สวยแบบนี้ พัชราภาเรียกพี่
ทุย
เจนนี่เรียกน้อง
จะอ้วก
พอลล่ายังเป็นรอง ทักษะออมมองไปเลย กู อุสามณี
กูไม่ได้อยากรู้มึงชื่ออะไร กูอยากรู้ว่ามึงมารังควานคนนี้ทำไม
ก็พวกมึงอ่ะ มาสร้างหอที่ที่กูเคยอยู่ ที่ที่กูเคยตาย และที่สำคัญ กูเคยมีความรักที่นี่ว่าแต่ว่ามึงอ่ะ ทำไมถึงตายอ่ะ
กูถูกผู้ชายข่มขืนตาย
โอ้ยอีตอแหล ไม่ว่ามึงอะหัวโขกจะโคกตายแล้วกูว่า
เรื่องของกู แล้วมึงล่ะ ตายยังไง
ถ้ากูพูดแล้วมึงจะซึ้ง กูถูกฆ่าตาย เพราะมีคนอิจฉาเรื่องความรักของกู
นี่ กูจะบอกมึงเลยนะว่ามึงอ่ะ อย่ามารังควานคนที่นี่ เพราะว่า กูไม่อยากให้มึงทำอะไรคนที่นี่ โดยเฉพาะอีนั่น ใคร
เพื่อนสนิทกู
เข้าใจคบเพื่อนนะมึง หน้าอย่างนี้ หาเพื่อนหน้าแบบนั้น
อ้าวแล้วไงมึงมีเพื่อนเหมือนกูไหมล่ะ
เรื่องของกู
กูเห็นมึงเดินคนเดียวตลอดเลย
เพื่อนกูไฮโซ
กูแล้วไงกูเคยเห็นไหมล่ะ
ตบกับกูไหมล่ะ
หยุดเถียงกันได้แล้ว
ตบไหมล่ะ
อุสามณี อีอ้วน
มึงบอกเพื่อนมึงด้วยนะ ถ้ากูลดความอ้วนมาแล้วล่ะก็ หน้าตาอย่างเพื่อนมึงอะไม่ได้เล็บตีนกูหรอก
จริงเหรอ
เฮ้ย ไปนี่ มาไม่ต้องไปเถียง นี่ มึงสองตัว ถ้าจะมาทำอะไรคนในหอนี่ล่ะก็ มึงเจอดีกับกูแน่ อีวรณัท
อะไร
อีเหี้ย
ไปกันเถอะวรณัฐ อุสามณี
ฟังกูนะ มึงไม่ต้องมาระวังพวกกูหรอก นู่น ไประวังอีกคนที่เข้ามาอยู่ใหม่ดีกว่า เข้าใจไหม อีอุทัยเทวี
คางคกชัดๆ